เป็นสาวเร็วเสี่ยงอะไรบ้าง น้องๆรู้ไหมคะ ถ้าเราเป็นประจำเดือนก่อนวัยอันสมควรเนี่ย เราจะต้องเสี่ยงอะไรบ้าง แล้ววิธีการดูว่าเราเนี่ยเป็นสาวเร็วเกินไปหรือเปล่า ต้องดูยังไง แล้วส่วนน้องๆคนไหนที่อยากมีประจำเดือนเหมือนเพื่อนๆ แต่ว่าตัวเองยังไม่มี เพื่อนมีแล้ว หนูยังไม่มี หนูอยากเป็นเมนค่ะ จะทำยังไงดี พี่ฝนฝนจะบอกให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ฝนฝนมาแล้ว วันนี้นะคะ พี่ฝนฝนเนี่ยก็ได้ไปคุยกับคุณแม่คนนึงนะคะ ที่ตอนนี้เขามีลูกสาว สิบเอ็ด ขวบแล้วนะ แล้วลูกสาวเขาเนี่ยเพิ่งจะเป็นเมน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องวันนี้ที่พี่ฝนฝนจะเล่าให้ฟัง แล้วพี่ฝนฝนไปคุยกับเขาทำไมคะ ก็เพราะว่าเรื่องของเขาเนี่ยน่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าลูกสาวของเขาเนี่ยเป็นสาวก่อนวัยอันสมควรค่ะ พูดง่ายๆก็คือจะเริ่มมีประจำเดือนตั้งแต่ เก้า ขวบแล้ว ย้อนกลับไปตอนที่น้องอายุ แปดเก้า ขวบนะคะน้องเนี่ยก็ได้เริ่มจับหน้าอกตัวเอง แล้วก็บอกแม่ว่าแม่ มีอะไรก็ไม่รู้อ่ะเป็นก้อนๆอยู่ที่หน้าอก แม่ก็เลยตกใจนะคะ จับดูเออคำมีก้อนๆ แม่ก็เลยรีบพาน้องเนี่ยไปตรวจเลยค่ะ แล้วก็ไปเอ็กซเรย์ ผลก็คือน้องกำลังจะเป็นสาวและกำลังจะมีเมน และถามว่ามีเมนตั้งแต่ เก้า ขวบเลยเนี่ยดีไหม บอกเลยนะคะว่าไม่ดีเลยค่ะเพราะถ้าเรามีประจำเดือนเร็วเกินไป เราก็ดูแลตัวเองไม่ได้ พอเราดูแลตัวเองไม่ได้ โอกาสท้องก็สูงมาก หยุดสูงด้วยนะคะ แล้วสาเหตุมาจากอะไรล่ะ สาเหตุหลักๆเนี่ยก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะ แต่ส่วนมากเนี่ยจะมาจากการกินค่ะ ยิ่งเรากินไก่หรือวิตามินบำรุงมากเกินไป พี่ฝนฝนเน้นย้ำว่ามากเกินไปนะคะ ก็จะยิ่งไปสร้างฮอร์โมนมากระตุ้นรังไข่เร็วค่ะ พอสร้างเร็วปุ๊บ ก็จะยิ่งทำให้เราโตเป็นสาวและเมนก็จะมาไวนะคะแล้วผลเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือจิตใจเราค่ะ ตัวเราความคิดเรายังเป็นเด็กอยู่ แต่ว่าร่างกายเราเนี่ยโตเป็นสาวแล้ว เราก็อาจจะโดนเพื่อนล้อได้นะคะ ว่าว้ายเธอมีหน้าอกแล้วว่า เราก็มีขนขึ้นอีกต่างหาก แบบนี้ก็จะโดนเพื่อนล้อ แล้วก็โดนคุกคามทางเพศได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เด็กที่มีประจำเดือนเนี่ยท้องได้แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการแก้กันค่ะ พี่ฝนฝนก็ถามวิธีการแก้ของคุณแม่เขานะคะแม่น้องก็เล่าให้ฟังว่าพอคุณหมอตรวจเอ็กซเรย์บอกว่าลูกสาวกำลังจะโตเป็นสาวก่อนวัยเนี่ย คุณหมอก็ให้ฉีดยาทุกเดือนเลยค่ะ เพื่อชะลอการเป็นสาว ฉีดยาทุกเดือนเหมือนจะง่ายนะคะ รู้ไหมคะว่าเข็มนึงเนี่ยกี่บาท ฉีดยาชะลอการเป็นสาวเนี่ยเข็มนึงอยู่ที่ เจ็ดถึงแปดพัน บาทเลยนะคะ อันนี้โรงพยาบาลรัฐบาลนะ แต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยอยู่ที่ หมื่นสองพัน ถึง สองหมื่น ค่ะ พี่ฝนฝนก็เลยรีบถามต่อเลยนะคะ สามสิบ บาทไม่มีหรอคุณแม่เขาบอกมีค่ะ สามสิบ บาท แต่ตัวยาเนี่ยก็อาจจะต่างกันนิดหน่อย แต่ว่าเขาก็ไม่ได้หานะคะ สามสิบ บาท พอเขาไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เขาก็เลยยอมที่จะไปหารัฐบาล รักษาครั้งนึงเนี่ยอยู่ที่เข็มละประมาณ หกพัน กว่าบาท แต่จ่ายเบ็ดเสร็จแล้วก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ค่ะ ฉีดทุกเดือนนะคะ หนึ่ง ปีแรก แล้วน้องเขาเนี่ยใช้เวลาฉีดถึง สอง ปีเลยค่ะแต่ตอนหลังๆเนี่ยคุณหมอก็จะทิ้งระยะการฉีดแล้วนะ ก็คือไปฉีดทุก สาม เดือน แล้วพอนานขึ้นนานขึ้นคุณแม่เขาก็เลยลองพาไปฉีดเอกชนค่ะ ก็เลยจุกๆกันไปเลยนะคะ เข็มละ สองห หมื่น และฉีดยาเนี่ยฉีดที่ไหนรู้ไหมคะ ก็จะมีฉีดที่แขนและฉีดที่สะโพก คุณแม่เขาก็เลือกให้ฉีดที่สะโพก เพราะว่าไม่อยากให้แขนลูกสาวเขาเขียวช้ำ คุณแม่เขาก็อธิบายให้พี่ฝนฝนฟังนะคะ หลอดใหญ่ เข็มใหญ่ แล้วก็เป็นยาหนืดๆเหนียวๆ คือฉีดทุกเดือนนะฉีดจนเด็กเนี่ยแบบไม่กลัวเข็มแล้วก็ไม่เจ็บแล้ว แต่ตอนนี้น้องเขาก็ได้หยุดฉีดยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะหยุดฉีดยาได้เนี่ยก็อยู่ที่เกณฑ์ที่คุณหมอตั้งเอาไว้ค่ะ พอหยุดฉีดยาปุ๊บประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีประจำเดือนน้องเขาก็จะมา และตอนนี้น้องเขาก็มีประจำเดือนแล้วด้วยค่ะ และทุกๆ หก เดือนเนี่ยน้องก็ต้องไปพบคุณหมอนะคะ เพื่อทำการตรวจร่างกายตัวเองอยู่ตลอด และไม่ใช่แค่ฉีดยาจบนะคะ อาหารการกินระหว่างนั้นก็ต้องปรับเปลี่ยนทั้งหมดเลยค่ะ กับข้าวโรงเรียนก็กินไม่ได้เลยนะคะ ไก่เนี่ยงดเลยค่ะ ถ้าจะกินไข่ก็ต้องกินไข่แบบออร์แกนิกเท่านั้น พูดง่ายๆก็คือไม่ใช่แค่ทำกับข้าวกินเองนะคะ แต่ยังจะต้องเลือกสรรวัตถุดิบที่จะเอามาทำให้น้องกินอีกต่างหากค่ะ อะไรที่เป็นสารเคมีเนี่ยงดเลยค่ะ ต้องซื้อของออร์แกนิกเท่านั้นค่ะ เพราะอะไรก็เพราะว่าอาหารที่เรากินทุกวันนี้ถูกเร่งให้โต ถูกเร่งให้ออกมาจำหน่ายเร็ว พอเรากินเข้าไปเยอะๆ กินมากเข้ามากเข้าเนี่ย ร่างกายเราก็ถูกเร่งให้โตไวๆไงคะ พอร่างกายเราถูกเร่งให้โตไวๆ เราก็จะเป็นเมนก่อนวัยอันสมควรค่ะ นี่ก็คือผลเสียของเด็กที่โตเป็นสาวไวเกินไปนะ แล้วถ้าเก้าขวบมีเมนแล้วล่ะ จะทำยังไง อันนี้ก็ไปทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ก็ต้องปล่อยเลยตามเลยแล้ว ก็ต้องสอนวิธีการดูแลตัวเองนะคะไม่อยู่กับผู้ชายสองต่อสอง ถ้าเป็นคนที่บ้านไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อ พี่ชาย น้องชาย ซึ่งพี่ฝนฝนก็ไม่รู้นะคะ ว่าที่บ้านแต่ละคนเนี่ยมีการเลี้ยงดูยังไงนะ แต่เอาเป็นว่าพี่ฝนฝนแนะนำว่าเราจะไม่อยู่กับผู้ชายสองต่อสองนะคะ ถ้าเราอยู่กับผู้ชายคนไหนแล้วเรารู้สึกอึดอัดใจ ร้อนวูบวาบ หรือว่าเขามาจับหน้าอกเรา มาจับอวัยวะเพศเรา ให้เรารีบวิ่งออกมาจากตรงนั้นทันทีค่ะ และถ้าเกิดเขาข่มขู่เราว่าอย่าไปบอกใครนะจะทำร้ายเราหรือจะทำร้ายคนที่เรารัก ทำร้ายคนในครอบครัว ให้เรารีบไปบอกคุณแม่ให้เร็วที่สุด ถ้าเราไม่กล้าบอกแม่นะคะ เราก็ไปบอกคนที่เลี้ยงดูเราค่ะ รีบบอกเขา รีบบอกผู้ใหญ่ให้เร็วที่สุดเลยนะคะ ว่าคนนี้มีพฤติกรรมแบบนี้ มาจับน้องสาวหนู มาจับนมหนู แล้วก็พูดจาไม่ดีกับหนู หนูไม่ชอบ ให้เราเนี่ยรีบไปบอกผู้ใหญ่ให้เร็วที่สุดเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะทำอะไรเรานะโอเคค่ะ กลับมาที่เรื่องของเราต่อนะคะ แล้วถ้า สิบเอ็ด สิบสอง แล้วเพื่อนมีประจำเดือนแล้วแต่หนูยังไม่มีเลยค่ะ หนูอยากมีประจำเดือนแบบเพื่อนหนูควรจะทำยังไงดีคะ พี่ฝนฝนก็แนะนำให้เราเนี่ยกินไก่กินไข่กินผักผลไม้ ออกกำลังกายให้เหงื่อออก ถ้าไม่มีที่ออกกำลังกายพี่ฝนฝนแนะนำให้เรากระโดดตบไปเลยค่ะ แล้วก็นอนไวๆ ไม่ขี้โมโห เดี๋ยวสักพักประจำเดือนเราก็จะมาเหมือนเพื่อนๆเองค่ะ แล้วจะมาเมื่อไหร่ล่ะคะพี่กี่วันล่ะคะถึงจะมา อันนี้พี่ฝนฝนก็บอกไม่ได้นะคะ อยู่ที่ร่างกายเราอยู่ที่ฮอร์โมนเรานะ ถ้าเราทำแบบนี้นะคะ สักพักแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มา ฉะนั้นนะคะน้องๆคนไหนที่มีอายุ เก้า ขวบ สิบ ขวบ แล้วลองจับที่หน้าอกเราดูว่ามีก้อนอะไรหรือเปล่า ถ้ามีรีบไปบอกคุณแม่เลยนะคะ ให้คุณแม่รีบพาไปหาหมอเลยค่ะ แล้วน้องๆคนไหนที่อยากมีประจำเดือนเร็วๆเหมือนเพื่อนๆ ก็ทำตามที่พี่ฝนบอกนะคะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็มาค่ะ ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนฝนได้เลยนะคะ พี่ฝนฝนอ่านทุกคอมเมนต์นะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ อย่าลืมกดติดตามไว้นะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน และถ้าชอบคลิปนี้อยากแชร์ให้เพื่อนๆดู ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ